อ่าอ่าอ่า
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ั
บ
บ พวกเราวง
Unity
Unity ครับผมเหมือนเดิมวันนี้เราจะมา reaction นะครับ แต่วันนี้เรามีแค่สามคนหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่
อ่า วันนี้ อีพี เป็น อี พี พิเศษหน่อยเพราะว่า
อ่า
อ่า
เราเรา react เพลงของแบบ K-pop มาเยอะแล้ว อี พีนี้เราก็เลยจะ
อ่า ใช่
react ของ T-pop บ้างเป็นการแบบ
อ่
เออ
สนับ
า
อวยไทยอวยไทยหน่อยเอออวยไทยอวยคนไทยบ้าง
สนับสนุนของเอออวยอวยคนไทยหน่อยแล้วก็ พิเศษอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เราไม่ได้มาแค่ สามคน
อ่ะ มีคนเพิ่มด้วย
เรามีแขกรับเชิญพิเศษก็คือ น้องรี
ว้าว
ก็จะมา react กับเราในวันนี้
วันนี้นะครับเราก็จะมา reaction เพลงนะครับ ของ โฟร์ มิกซ์ นะ เออ ชื่อว่า
อ่าโฟร์มิก
อ่า
ชื่อเพลงว่า Why You
You come back
Come Back เออ ยังไม่มีใครรู้เลย
ไม่เคยพูดชื่อเพลง
เอออ่ะ
ก็คือ
นี้เลย
โอเค
Why You Come Back ของโฟร์
Why You Come Back ครับผม
มิกซ์เราไปดูกันเลยดีกว่า มุมกล้องดีนะแบบ
อ่าอ่า
อืม
แบบเปิดมาก็ไม่ได้แพ้แบบ
โอ้
โอ้ เครื่องเยอะมาก
โอ
นิน้จาคือแซบ
พี่นินจาสวยมาก
นินจา เจ้าคนนี้เท่จัง
อ๋อ เอาฮุกเลยเหรอ
costume เขาเท่เนาะ
นินจาคือเป็น feel แบบว่าให้รู้เลย
เออเออ
เขาต้องมี character แต่ละคน
เนาะ
ใช่
แบบชัดเลย
ใช่
character
เนาะ
อ่าอ่าอ่า
เขาชัด
เด่น
เออดูอินเตอร์นะ
อืม
อืม
อ่ะอันเนี้ยดี
เอ้ย
จังหวะมุมกล้องหรือว่าการถ่ายถ่ายทำดีดี
ใช่ เปลี่ยนแบบ
โอ้โหน่ารักมาก
อ้าว
สวยม
อ่าสี
ซีนอารมณ์
าก
อารมณ์
โอ้ย
สวยมาก
ซีนอารมณ์ของสาวน้อย
โอ้ยพี่เศร้า
ดีนะนี่จะดี
อ่าดี
ดี
เผาลูก เป็น feel แบบอ่ะเผาลูกแฟน
อ่าอ่า
เออเออเออ
โอ้ย
อันเนี้ยชอบกล้องกล้อง
วิ่ง
ไม่จังหวะกล้องเมื่อกี้ดีมาก
อันนี้ดีมากเลยอ่ะ
ใช่
เลยอะโฟกัสดีมากเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันเนี้ยแบบเนี้ย
เนี่ย
เออ ต่อชอบเพลง
กล้องดีมุมนี้ก็อ่าชุด
อ่ะ
เออ
คือพี่นินจาแบบ
เออ
เขาชัดเลยเนอะเขาแบบ
ใช่
มันขายทางนี้ไปเลยอะแล้วรู้สึกว่าแบบ
ใช่
อืม
มันเปิดกว้างแบบวงการวงการแบบอย่างนี้มากขึ้น
อืม ชอบพี่คนที่ผมแดงเขาดูแบบ
อืม
ใช่พี่พี่คน
อืมใช่
inner ชัดนะ
ผมแดงแบบ
เออ
inner แบบ
character ชัดมากเนี่ย
หน้าเก๋มากเลยอ่ะชอบอ่ะ
inner เขาแบบ เนี่ย
เรารู้สึกว่าของนินจาจะเป็นไปในทางทาง แอล จี บี ที เลยแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบ
ใช่
อ่าอ่า
ว่าผสมอะ
อืม
แบบมันไม่อยู่ที่คนนี้อะอ๋อ
อุ้ยตรงนี้ดีมากเลยคนนี้
อ่า ดีเมื่อกี้
โอ้นินจา
อุ้ยโคตรเท่แล้วใส่ส้นสูงอ่ะ
โอ้โห
กล้องดีอะ
อืม
อ่า
ชอบท่อนเนี่ย
ชอบคิวมากมันแบบ
อื ม ชอบคิววี่เขาอะ
เนาะแล้วพอกหัวไหมอ่ะ
เป็นบ้าเหรอ
แล้วพอกหัวกันไหมอ่ะ
นี่
เออสวย
เออชุดสวยนะ
เอฟกางเกงหนึ่ง
เออเออ
จริง inner ดีทุกคนเลยอะ เพลงติดหูเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อืมเพลงติดหูท่อนนี้ติดหู
ใช่
เหมือนเขาย้ำท่อนนี้ตลอด
เออ
นินจาหน้าสวยอะ
อืมใช่
อืม
นี
เอออ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
่
อ่าอ่า ให้นะเมื่อกี้อ่ะ
เขาบอกซีนดีไหม
เป็นท่อน เอ็ม วี พี
อ่า
ซีแบบ เอ็ม วี พี โอ้
เออเออ
สวยมาก
อ้าวยังไม่จบยัง
เออ
ว้
ไม่จบ
สวย
จบละสวยละ
าว
ซีนอารมณ์ซีนอารมณ์
มองตามกล้องเลยนะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
อันนี้ยังมองอยู่นะตอนเนี้ย
มองไม่อยู่เลยอะ
ค้างอยู่ อ่า
สวยอะ
ดีมาก
เออเขามี
เออ
มีเบรกแดน
เออ
ดีอ่ะ
ชอบความที่นินจาใส่ส้นสูงแล้วเต้นอะแล้วมันเท่อะ
ใช่
เอ้ยไป
เออ
ชอบพี่ผมแดงมากเลยอ่ะ
เนาะ
อืมดีดีดี
ดีมากเลยอ่ะ
ดีทุกคนอะ
ว้า
น่
อ่า
ว
า
เย
เย้้ เอาก่อนเลยพี่รู้สึกว่า มันมันสู้พวกเกาหลีได้อะ
อืมอืม
อ่า
เอาจริงๆแบบว่าเรื่องเรื่องการถ่ายเรื่องแบบฉากเปลี่ยนอย่างอย่างที่ไทยเคยบอกว่าชอบฉากที่วางโทรศัพท์อะไรเงี้ยพี่
ดีดี
อ่าอ่า
ว่าการเชื่อมการเปลี่ยนฉากเขาค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ท่าเต้นพี่รู้สึกว่า มันเป็นท่าเต้นที่ mass อยู่อะมันเรารู้สึกว่าอ่ะเพลงอันนี้จังหวะเราจะ
อืม
react มันก็นานแล้วเนาะแบบคนเต้นเต็ม TikTok เลย
อืม
อ่า
ถ้าถ้า
มันสามารถ
อ่าใช่
เออถ้า
เต้นตามได้
มันจะติดหู
ยูใช่พี่
มันเต้นเต้น
มาก
รู้สึกว่า
ได้ง่ายเป็น challenge
ถ้าเต้นถ้าเต้นจำจำง่ายแล้วก็สนุกแล้วก็เพลงค่อนข้างที่จะติดติดหูมากรู้สึกว่าแบบ น่าจะทำงานกันหนักมากๆสี่คนนี้เออที่
อ่าอ่า
อืม
แบบว่ามา comeback comeback ด้วยกันแล้วก็จังหวะจะมาเป็นศิลปินด้วยกันอะเนาะมันก็น่าจะผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็ต้องชมนินจาอย่างหนึ่งว่านินจาแบบว่า
ใช่
ต้องขอบคุณนินจาเลยอะที่แบบว่า
อ่า
เออเออเออ
เปิดทางเปิดเปิดทาง
เปิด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 โลกให้แบบ
มันกว้างขึ้นที่ตัว
กับพวกแบบเออให้แอล จี บี ทีแบบว่า
เออ
ใช่
กล้าที่จะทำอะไรในสิ่งใหม่ๆกล้าที่จะแบบยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นอะเนาะอันนี้ต้องขอบคุณนินจาตรงนี้เลย
อืม
ใน
มาก
ในตอนศิลปินเออ
คนอื่นๆก็ด้วยคนอื่นก็ทำเขาก็ทำงานหนัก
ใช่
ใช่
กันหมดอะ
คือทุกคนทุกคน
ใช่ใช่
เออ
โดดเด่นไปในตัวของของเขาเหมือนเป็นตัวเขาเองอะแบบเออเรา present มาเป็นตัวเขาแบบเนี้ย
อืมใช่แล้วก็รู้สึกว่าในเพลงเนี้ยในสี่คนทำหน้าที่ต่างกันอย่างหนักหน่วงมากๆไม่ว่าจะเป็นแรปเต้นร้องเพลงอะไรเงี้ยแบบ
อืมอืมอืม
มันมีมันมีทุกอย่างในในเพลงนี้รู้สึกแบบว่าเออประทับใจมากๆกับสี่คนนี้
ใช่ หนูอันนี้ส่วนตัวชอบในเรื่องแบบเรื่องการแต่งแต่งภาพแต่งสีอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ดู
อ่าอ่า
อืม
แบบมันอินเตอร์มากว่าแบบคลิปมันแบบ
เออใช่มันดูอินเตอร์
มันมันไปได้ไกลจริงๆมันแบบมันมันสมควรแล้วที่แบบที่เขาจะแบบไปไกลขนาด
ใช่
เออเออ
นี้อะแบบ
ใช่
โอเคมากแบบ
ค่ายไทยมันก็จะแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะยังไง
ดีใจดีใจน้องคนไทยอะเนาะ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนนะครับ
ใช่
support ของไทยด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
ก็เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วเนาะก็ยังดีก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับผม
ใช่
แต่ดีอ่ะแบบหมายถึงว่า
อืม
อ่ะเคยฟังเพลงแต่ว่าเราก็ฟังแค่ท่อนฮุกแต่ว่า
เออ
อืม
อ่า
พออันนี้เหมือนมาการเป็นการที่มาดูดูเอ็ม
เจาะลึกแบบ
วี
จริงจังเจาะ
ดู
จริงๆใช่แล้วก็
ลึก
จริงจัง
แบบดูด้วยกันรู้สึกว่ามันดีอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเราต้องมาอวยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มัน
อืม
คือมันดีจริงๆอ่ะอันเนี้ยแบบอยากให้ support คนไทยจริงๆเลยว่าแบบเขาพัฒนาแล้วนะเขาแบบพยายามจะเปิดให้ทุกคนได้เห็นว่า
ใช่
T-pop เราก็มีอะไรดีไม่
อืมอืม
ใช่
ต่างจากแบบ K-pop หรือ
อืม
J-pop ต่างๆเนาะก็อยากให้แบบว่าเออคนไทยด้วยกันแบบ
ใช่
support เรากันเองอ่ะไม่ใช่ว่าเอ้ยคิดว่าเป็น T-pop แล้วเราจะทำไม่ได้คืออันเนี้ยโฟมไปทำให้เห็นแล้วว่าเราทำได้
เออเออ ใช่
อ่า
เออคนไทยเองก็ทำได้นะอืม
อืม
ต้องขอบคุณจริงๆ
ยังไงก็ใช่ครับ
อ่าอ่า
ก็ไม่มีอะไรเนาะ
ยังไงก็
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราพูดผิดตรงไหนหรือว่าอะไรอะไรที่ไม่เข้าใจก็สามารถอธิบายใต้คอมเมนต์ให้เราฟังได้ใช่เพราะว่าเราก็ตามอ่านกันตลอด
อ่าอ่า
ใช่ครับผม
ใช่
แล้วก็ อี พี หน้าจะ react อะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กลับมาทำไม เธอต้องการรัก เธอจะเอาไง พูดจบแล้วก็ bye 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 bye.